อำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
ชาติอำเภอสูงเนินผู้วางผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะนายเสถียรดาสูงเนินหัวหน้าแผนกก่อสร้างปฏิบัติการและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
เนิน
ถวายความเคารพ
สัสดีอำเภอสูงเนินผู้วางผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะร้อยโทสุภัทรมูลนอกสัสดีอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน ท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน ผู้วางผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะนางสุวิมลโขมจิตท้องถิ่นอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ
ระดับอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
เสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสูงเนินผู้วางผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะนางสาวชลิตาเกษรมาลัยครูชำนาญการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวาย
อำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ
สูงเนิน ผู้อ่านผ่านพุ่มเครื่องราชสักการะนายศักดิ์ณรงค์ ภูสิรินาวิน ปศุสัตว์อำเภอสูงเนิน
ถวายความเคารพ ถวายความเคารพ